บทที่2ข้อ5ถึง8กล่าวไว้ว่าด้วยเหตุว่ามีพระเจ้าองค์เดียวและมีคนกลางแต่ผู้เดียวระหว่าง พระเจ้ากับมนุษย์คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์ผู้ทรงประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่สำหรับคนทั้งปวงเหตุการณ์นี้เป็นพยานในเวลาอันเหมาะและสำหรับการนี้ข้าพเจ้าจึงได้ถูกตั้งไว้ให้เป็นผู้ประกาศและเป็นอัครทูตข้าพเจ้าพูดจริงไม่ปดเลยและเป็นครูสอนความเชื่อและความจริงแก่คนต่างชาติเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าปรารถนาให้ผู้ชายทั้งหลายอธิษฐานในที่ทุกแห่ง ด้วยใจบริสุทธิ์ปราศจากโทโสและการเถียงกันขอมอบเวลาให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้าเรียนเชิญท่านอาจารย์วันชัยเลยนะคะ
ครับขอบคุณพี่น้อยนะครับ และสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยเมื่อวานนี้นะครับ ลืมไปเลยนะครับเพราะว่าไป มีภารกิจที่กรุงเทพนะครับยาวนานนะจนลืมวันเวลานะครับ ขออภัยพี่น้องนะครับ และขอบคุณ อาจารย์สวัยนะครับที่ได้ มา สนับสนุนนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้า เมื่อกี้นี้นะครับผู้นำ บอกพูดถึงพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะเป็นพระธรรมทิโมธีนะครับ1ทิโมธี นะบทที่2ข้อ5ถึงข้อ8นะครับ ในสมุดเฝ้าเดี่ยวของเรานะพิมพ์ ผิดนะครับพิมพ์ตัว หนังสือผิดนะผมไม่ได้ถือมาด้วยตอนนี้ผมอยู่ใน การสัมมนานะครับ ที่กินเลครีสอร์ทนะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเช้านี้ได้มีโอกาสมา แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้ากับพี่น้องนะครับในการเฝ้าเดี่ยว วันนี้การเฝ้าเดี่ยวอยู่ใน1ทิโมธีนะครับ หรือจดหมายฝาก ของอาจารย์เปาโลถึงทิโมธี นะครับฉบับที่1นะครับในบทที่2นั่นเองนะครับ ซึ่งได้กล่าวถึงนะครับ เรื่อง คำ ในฉบับ 2011 นะครับบอกว่าเป็นคำสั่งสอนเรื่องเกี่ยวกับการนมัสการ พระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอการทรงนำ จากพระเจ้านะครับชื่อเรื่องในวันนี้นะครับ ชื่อเรื่องการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะครับ พระเจ้าผู้ทรงปรากฏในเนื้อหนัง ชื่อเรื่อง การเฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะครับพระเจ้าผู้ทรงปรากฏในเนื้อหนัง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้านะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เช้านี้เรา ได้มีโอกาส การใช้เวลาร่วมกัน ในปลุกรุ่งอรุณในทุกๆเช้านั้นพระเจ้าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา ขอการเจิมของพระเจ้าอยู่เหนือถ้อยคำของพระองค์พระเจ้า และเจิมเหนือผู้แบ่งปันพระเจ้าที่จะประกอบด้วยพระวิญญาณพระเจ้าและอยู่ในการ ทรงนำของพระองค์ในทุกถ้อยคำนั้นพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการจะตรัสกับเราพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดใช้ ข้าพระองค์เจ้าและเจิมอยู่เหนือผู้ ฟังด้วยพระเจ้าที่จะได้รับถ้อยคำเหล่านี้เจ้าเป็นฤทธิเดชในการเปลี่ยนแปลงเจ้าในการปรับปรุงแก้ไขเจ้าในการนำเราในการเดินต่อกับพระเจ้าเพื่อรับพระพรจากพระองค์อย่างมากมายขอพระเจ้าทรงนำเราในเช้านี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ชื่อเรื่องวันนี้ผู้ทรงปรากฏในเนื้อหนัง นะครับสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรานะครับ L ที่1 L1 ข้อ1นะครับ พระเจ้าตรัสกับเราว่ามีพระเจ้าองค์เดียว และมีคนกลางแต่เพียงผู้เดียว L1 ข้อ1ครับมีพระเจ้าองค์เดียวและมีคนกลางแต่เพียงผู้เดียว ในข้อ5นะครับ1ทิโมธีบทที่2ข้อ5บอกว่าด้วยเหตุว่ามีพระเจ้าองค์เดียวและมีคนกลางแต่ผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์นะ นั้น เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าพระเยซู นะเป็นพระเจ้า นะอยู่ก่อนแล้วนะครับพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลนะครับ นั่นหมายถึงยังไม่มีกาลเวลา นะครับพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าในยอห์นบทที่1ข้อ1นะ ทรงเป็นพระเจ้า ตั้งแต่ นะนิรันดร์กาลก่อนแล้วนะ แล้วพระองค์ได้ นะ มาบังเกิดเป็นมนุษย์นั่นเองใน1ยอห์น ในยอห์นบทที่1ข้อ14นะ นั้นพระเจ้าทรง นะ เป็นคนกลางนะครับเพราะพระองค์ มาบังเกิดเป็นมนุษย์นะพระเยซูจึงเป็นทั้งพระเจ้าและทั้งมนุษย์ด้วย นะพระองค์จึงนะเหมาะสมนะครับที่จะนะเป็นคนกลางนะระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นั่นเองนะ และคำว่าผู้ทรงสภาพ นะเป็น มนุษย์นะครับนั่นก็คือการพระองค์เป็นพระเจ้าทรงมารับสภาพ นะ สภาพเนื้อหนังนะครับของมนุษย์นะในโรมบทที่8นะที่เราได้ยินนะครับ เดี๋ยวเราดูโรมบทที่8นิดหนึ่งนะครับว่า เพราะว่าบทที่8ข้อ3นะเพราะว่าสิ่งที่ธรรมบัญญัติทำไม่ได้เพราะเนื้อหนังทำให้อ่อนกำลังไปนั้นพระเจ้าทรงกระทำแล้ว โดยพระองค์ได้ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในสภาพเสมือนเนื้อหนังที่บาปและเพื่อไถ่บาป พระบุตรในเนื้อหนังนั้นจึงลงโทษบาป ดังนั้นพระเจ้าพระบิดาทรงใช้พระบุตรคือพระเยซูคริสต์มา ให้มารับสภาพทาสนะแล้วก็ นะอยู่ในสภาพ นะเหมือนมนุษย์นะคือทรงบังเกิดเป็นมนุษย์นะซึ่งทำให้เรา นะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า พระองค์เป็นพระเจ้านี่นะพระองค์จึงทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้ นั้น พระเยซูจึงมาอยู่ในสภาพนะเสมือนเนื้อหนัง ที่บาปนะแต่พระองค์ไม่มีบาป นั่นหมายความว่าพระองค์ลงมาเหมือนมีความคิดจิตใจนะครับนะเหมือนมนุษย์ทุกอย่างนะครับคือเหมือนเราทั้งหลายนั่นเองนะเพียงแต่พระองค์ยอมเชื่อฟัง พระเยซูยอมเชื่อฟังเมื่อพระองค์ มาเป็นมนุษย์พระองค์ก็ไม่ได้ใช้ ความเป็นมนุษย์ของพระองค์ในการดำเนินชีวิต พระองค์ก็ดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังพระเจ้า และพระองค์ก็ได้รับพระวิญญาณเหมือนกับเราเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราได้รับพระวิญญาณ ของพระเจ้า เช่นกันนะพระองค์ก็เคลื่อนไหวโดยพระวิญญาณของพระเจ้าเช่นเดียวกัน และข้อนี้ก็ยืนยันนะครับว่า มีพระเจ้าองค์เดียวนะครับเพราะว่า พระเจ้าตรีเอกานุภาพและพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ มีสามพระภาคแต่ก็เป็นพระเจ้าเดียว นะพระองค์เป็นหนึ่งเดียว นะนั่นก็คือ ข้อนี้ได้ยืนยันในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็พระองค์เป็นคนกลาง นะระหว่าง มนุษย์ กับพระเจ้านะคนที่นะจะ มีความสัมพันธ์นะครับหรือว่าจะกลับไปหา พระบิดานะโดยพระเยซูเป็นคนกลาง ขอบคุณพระเจ้าที่จะไปถึงพระบิดาได้นะ นั่นคือ สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรานะ L1 ข้อ1 L1 ข้อที่2 L1 ข้อที่2นะสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรา นะ ก็คือทุกครั้งที่ความจริงเรื่องพระเจ้า บังเกิดเป็นมนุษย์นะทุกครั้ง นะที่ความจริงเรื่องพระเจ้าบังเกิดเป็นมนุษย์ และการตายเพื่อทุกคนของพระคริสต์ ถูกประกาศออกไปอันนี้ยาวหน่อยนะครับ สิ่งที่ทุกครั้งที่ความจริงเรื่องพระเจ้าบังเกิดเป็นมนุษย์ และการตายเพื่อทุกคนของพระคริสต์ถูกประกาศออกไป นั่นคือการเป็นพยาน ในเวลาที่เหมาะสม เพราะว่า ในข้อที่5และข้อที่6ตอนท้าย ของข้อที่5ใช่ไหม บอกว่าพระคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ ข้อ6บอกว่าผู้ประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่ นี่คือความจริง นะในสองเรื่อง นะก็คือ พระเยซูคริสต์ ทรงสภาพมนุษย์ พระองค์เป็นพระเจ้า และพระองค์นะได้มาอยู่ในสภาพ ของมนุษย์นะครับหรือว่าได้กลายเป็นเนื้อหนังนั่นเองนะครับซึ่ง สิ่งนี้นะครับดูได้จาก อ้างอิงได้จาก1ทิโมธีบทที่3นะ1ทิโมธีบทที่3ในข้อที่16 1ทิโมธีบทที่3ข้อ16ที่ได้กล่าวไว้ว่าเราต้องยอมรับว่าความล้ำลึกแห่งความเชื่อของเรานั้นยิ่งใหญ่มาก คือว่าพระองค์ทรงปรากฏเป็นมนุษย์นะ พระองค์ทรงปรากฏ เป็นมนุษย์ นั่นหมายถึงพระเยซู ผู้ทรงเป็นพระเจ้า ได้ปรากฏ นะให้เราเห็นนะคนที่เห็นพระคริสต์ นะผู้ทรงปรากฏเป็นมนุษย์ก็เห็นพระเจ้านั่นเอง คำว่าทรงปรากฏเป็นมนุษย์นะครับในมีฟุตโนตนะครับหรือ ฟุตโนตตรงหลังคำว่าทรงปรากฏเป็นมนุษย์นะครับได้ ขยายความนะครับว่าหรือ นะครับ ไปอีกอย่างหนึ่งว่าปรากฏในเนื้อหนัง นั่นเอง นะครับเหมือนกับโรมบทที่8นะที่พระองค์มารับสภาพเสมือนเนื้อหนังนะครับก็คืออยู่ในสภาพของมนุษย์นะทำให้เรา ปิดปากเราเลยนะครับว่า ทำไมพระเยซูทำได้นะครับเราไม่ได้เป็นพระเจ้า พระเยซูก็มาอยู่ในสภาพเหมือนเราทุกอย่าง พระองค์ ตอนที่พระองค์ลงมาเกิด เป็นมนุษย์นั้นพระองค์ต้องสละความเป็นพระเจ้า ทิ้งฐานะของพระเจ้าทิ้ง หลายสิ่งหลายอย่าง ในฐานะของพระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์ซึ่งมีขีดจำกัดนะมีความจำกัดของสภาพมนุษย์ แต่เมื่อพระองค์มาเป็นมนุษย์ พระองค์ก็ไม่ได้ใช้ ธรรมชาติของมนุษย์หรือลักษณะของมนุษย์ก็คือการคิดเองการทำตามใจตัวเอง นะหรือ อะไรก็ตามนะที่มนุษย์เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะพระองค์ก็นะไม่ได้เป็นเช่นนั้นแต่พระองค์ยอมเชื่อฟัง นะกับไม่ รับสภาพหรือนะไม่ใช้ความเป็นมนุษย์ของตัวเองในการดำเนินชีวิตแต่พระองค์ทรงพึ่งพาพระบิดาผู้ทรงเป็นพระเจ้านั่นเองนั่นคือแบบอย่าง และพระองค์ก็ได้รับพระวิญญาณที่กล่าวมาแล้วและพระองค์ก็ดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณนั้นเหมือนกัน ซึ่ง ได้เป็นแบบอย่างให้กับเรานะว่าเราควรจะ พึ่งพาพระองค์ควรจะดำเนินชีวิต โดยพระวิญญาณนั้น ขอบคุณพระเจ้านะดังนั้น เมื่อความจริง นะเรื่องพระเจ้าบังเกิดเป็นมนุษย์นะถูกประกาศออกไป นะว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระองค์ได้ นะมาเกิดในสภาพ นะเหมือนมนุษย์นะเหมือนเราทุกอย่าง นะและอีกอย่างนึงก็คือ นะการตายเพื่อทุกคนของพระคริสต์นะถูกประกาศออกไป นะเมื่อสองเรื่องนี้ถูกประกาศออกไป นะ ว่า พระเยซูเป็นพระเจ้า นะประกาศไปว่าพระเจ้าได้ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ นะและสองก็คือ นะ พระองค์ตายนะเพื่อเราทุกคน ตายเพื่อมนุษย์ทุกคน เมื่อสองเรื่องนี้ถูกประกาศออกไปนั่นคือการประกาศเป็นพยานในเวลาที่เหมาะสม นั่นหมายความว่า พระเจ้าพระวิญญาณเป็นผู้ทรงนำในการประกาศ ถ้าพระเจ้าใช้เราพระองค์ เปิดปากเรา ที่เราจะประกาศ ถึงการเสด็จมาของพระองค์นั่นหมายถึงว่า พระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาเพื่อเราและพระองค์ และพระบุตรนั้นก็ มารับสภาพ ทาสหรือมารับสภาพ เป็นคนบาปเหมือนกับเราเพื่อพระองค์จะไถ่บาป เราทั้งหลาย คนที่เชื่อก็จะได้รับความรอด นั่นคือ สิ่งที่พระคำก่อนหน้านี้นะครับได้บอกว่า ในข้อ4นะ1 ทิโมธีบทที่2ข้อ4บอกว่าพระองค์ประสงค์ให้ทุกคน ได้รับความรอด และรู้ความจริงในเรื่องนี้ เมื่อรู้และเขารับพระเยซูนะเขาก็จะ ได้รับความรอด นั่นเอง และคนที่ได้รับความรอดแล้ว ก็ต้อง ได้รับความรู้ หรือความจริงของพระเจ้า นั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้านั่นเองเป็นความจริง ที่เราต้องรับไว้ นะก็ขอบคุณพระเจ้า นั่นคือ ในเวลาที่เหมาะสม พระเจ้า จะใช้เราทั้งหลายนะในการประกาศเรื่องราวของพระองค์ เมื่อเราประกาศออกไปนะนั่นคือเวลาสำหรับ ที่นั่นนะเวลาสำหรับคนนั้นนะที่พระเจ้าได้ทรง ใช้ออกไปนะเหมือนอาจารย์เปาโลนะครับที่บอกว่า ท่านนะเพราะเหตุในเรื่องนี้เองนะความจริงในเรื่องนี้ นะที่ว่าพระเจ้าบังเกิด ได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์นะและพระองค์มาเพื่อ ทุกคนนะพระองค์ตายเพื่อทุกคนนะสิ้นพระชนเพื่อทุกคนเพื่อไถ่ทุกคนนะออกจากความบาป นั่นเองนะครับหรือไถ่ทุกคนออกจากการอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ นะครับเพราะธรรมบัญญัตินะ คนที่ทำไม่ได้ก็ต้องรับโทษนะแต่พระเยซูมารับโทษแทนเราแล้วนะครับที่บนกางเขนนั่นเอง นั้น ใน L1 ข้อ2นะครับที่พระเจ้าตรัสกับเรา ก็คือทุกครั้งที่ความจริงเรื่องพระเจ้า บังเกิดเป็นมนุษย์ และความจริงในเรื่องการตายเพื่อทุกคนของพระคริสต์ถูกประกาศออกไป นั่นคือการประกาศเป็นพยาน ในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองซึ่งอยู่ในข้อตอนท้ายของข้อ5และข้อ6นั่นเองนะครับ ขอบคุณพระเจ้าใน ข้อ6นะครับใน 2011 นะครับได้เขียนว่าผู้ประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่สำหรับทุกคน เหตุการณ์นี้เป็นพยานในเวลาที่เหมาะสมของมันเอง เหตุการณ์นี้เป็นพยานในเวลาที่เหมาะสม ของมันเอง เรารู้ว่าการประกาศ เรื่องราวของพระเจ้า เป็นการทรงนำของพระวิญญาณไม่มีใคร ที่จะรอดหรือจะได้ยินข่าวประเสริฐของพระองค์ ทุกคนที่ได้ยินก็อยู่ เป็นเพราะการทรงนำของพระเจ้าของพระวิญญาณ ที่ทรงใช้เราทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าและในประการที่3นะ L1 ข้อ3 L1 ข้อ3นะ อาจารย์เปาโลได้รับมอบหมาย ภารกิจ อยู่3อย่างนะอาจารย์เปาโลได้รับมอบหมายภารกิจ นะ หนึ่งก็คือ เป็นผู้ประกาศ นะ สองก็คือเป็นอัครทูต สามก็คือเป็น อาจารย์ สิ่งนี้นะบอกเรานะพระเจ้า ตรัสกับเราผ่านถ้อยคำนี้ว่าอาจารย์เปาโล ได้รับภารกิจเป็นผู้ประกาศ ผู้ประกาศคือ ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า นั่นเองนะประกาศความจริง ของพระเจ้าเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์นะครับซึ่ง อยู่ในพันธสัญญาใหม่ นะครับในพันธสัญญาใหม่ จารย์เปาโลได้รับมอบหมายนะให้ประกาศเรื่องราวพระกิตติคุณของพระเยซูสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเรา นั่นเอง การเป็นอัครทูต นะคือ อัครทูตคือผู้ที่พระเจ้านะใช้ นะให้ออกไปนะเพื่อก่อตั้งคริสตจักรนั่นเอง อัครทูตเห็นว่าจารย์เปาโลบอกท่านเป็นอัครทูต นะพระเจ้าใช้ท่านนะออกไป นะทั้งประกาศนะแล้วก็ นำคน นะมา รับเชื่อนะเลี้ยงดูนะให้เขาเติบโตนะแล้วก็นะรวบรวมคนนะ ในแต่ละท้องถิ่นนะก่อตั้งคริสตจักรท้องถิ่นต่างๆนั่นเอง การเป็นอาจารย์ นะอาจารย์ก็คืออะไรครับเป็นครูนะเป็นผู้สอน นะ คือผู้ทำการสอนนะอธิบายนะแล้วก็ชี้แจงนะเนื้อหาต่างๆนะเกี่ยวกับพระประสงค์ของพระเจ้า และแผนการของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ นั่นเองนะซึ่งท่านไม่ได้เป็นคน ไม่ได้ เป็นผู้สอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องธรรมบัญญัติ แต่ นะครับซึ่งนั่นอยู่ในพันธสัญญาเดิมแต่ท่านได้รับการเปิดเผยจาก พระเจ้า ให้ สอนนะครับเกี่ยวกับ แผนการของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่นั่นเอง ขอบคุณพระเจ้านะครับสิ่งหนึ่งที่ นะเราเห็นได้จากพระคำตอนนี้นะครับก็คือ หลักการเรื่องการปรากฏ ในสภาพมนุษย์นะครับหรือว่าในสภาพเนื้อหนังของพระเจ้า นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จได้ นะครับก็คือพระเจ้าต้องการทำผ่านชีวิตของเรา ทั้งหลายนั่นเองนะเมื่อพระเยซูเป็นขึ้น จากความตายพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณและสถิตอยู่ในเรา นะและเราทั้งหลายก็ นะเป็นคนที่พระเจ้าใช้เรา นะต้องการ ให้ร่างกายของเราชีวิตของเรานะเป็น เครื่องมือนะเป็นที่ เป็นอวัยวะนะถ้าจะบอกว่าเป็นอวัยวะ หรือเป็นพระกายของพระองค์นะเราเป็นอวัยวะในพระกาย ของพระองค์นะซึ่งนั่นหมายความว่าคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายนะ ก็เป็นการปรากฏในเนื้อหนัง ของพระเจ้านะคือพระองค์สถิตอยู่ในเรานะเราผู้อยู่ในสภาพนะร่างกายของมนุษย์นะก็เป็นการปรากฏของพระเยซูในเนื้อหนังด้วยนะครับนั่นหมายถึงพระเจ้าใช้เราซึ่งเป็นอวัยวะในพระกายนะครับและ อวัยวะต่างๆนั้นนะครับก็มาอยู่รวมกันในพระกายแล้วก็สำแดงพระเจ้านั่นเอง นั้นคริสตจักรจึงนะซึ่งเป็นพระกายของพระคริสต์นะก็เป็นการปรากฏ ของพระเจ้านะในเนื้อหนังด้วยนะ ก็ขอบคุณพระเจ้าและสิ่งที่เราต้องภูมิใจนะครับก็คือ พระเจ้าต้องการกระทำสิ่งต่างๆนะภารกิจของพระองค์และภารกิจต่างๆนะที่พระเจ้า ต้องการทำให้สำเร็จในแผ่นดินโลกนี้ผ่าน ชีวิตของเรา นะและแม้แต่ทูตสวรรค์เองนะพระเจ้าก็ยังไม่ได้ใช้แบบนั้นนะ แม้แต่ทูตสวรรค์เองนะซึ่ง นะ ไม่ได้ถูกใช้แบบนั้นนะมีแต่ เราทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์นะครับได้รับ สิทธินั้นนะซึ่งอาจารย์เปาโลบอกว่านะท่านได้รับมอบหมายนะจากพระเจ้า นั่นเองนะขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องทุกคนก็นะได้รับมอบหมายจากพระเจ้าเช่นเดียวกัน ขอบคุณพระเจ้าและประการที่4นะครับเวลาหมดแล้วนะครับประการที่4นะครับผู้นำ นะครับซึ่งหมายถึงผู้ชายนะครับในพระคัมภีร์นะครับผู้นำต้องมีชีวิตแห่งการอธิษฐาน L1 ข้อ4นะผู้นำ นะหรือชายทุกคนนะต้องมีชีวิตแห่งการอธิษฐานนะต้องเป็นแบบอย่าง นะเรื่องในพระคำตอนนี้บอกว่าอธิษฐานในทุกหนทุกแห่ง นะอธิษฐานในทุกหนทุกแห่งในข้อ8บอกว่าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าปรารถนา ที่ให้ผู้ชายยกมือบริสุทธิ์ขึ้นในทุกแห่งหนนะนี่ในฉบับ 2011 นะครับ ยกมือขึ้น นะ และอธิษฐานในทุกหนทุกแห่งนะโดยปราศจากการโกรธหรือการ ถกเถียงกันนะครับ นั่นก็คือขอบคุณพระเจ้านะครับที่ ผู้นำนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับหมายถึงผู้ชายนะซึ่งเป็นผู้นำ นะต้องอธิษฐานในทุกหนทุกแห่งนะในเอเฟซัสบทที่6นะครับได้บอกเราเรื่องการอธิษฐานทุกเวลาแต่ในที่นี้บอกทุกหนทุกแห่งด้วยนะ ต้องเป็นแบบอย่างนะ ซึ่ง หลายครั้งนะครับเมื่อมีบางคนอาจจะไม่พอใจในบางเรื่องบางราวนะครับในคริสตจักรนะครับ แล้วก็เป็นไงครับก็โกรธนะครับใช้อารมณ์นะครับหรือว่า ถกเถียงกันนะครับ แต่พระคำตอนนี้นะครับแทนที่จะถกเถียงกัน เราก็อธิษฐานดีกว่า นะครับเรามีสิ่งใดเกิดขึ้นนะให้เราอธิษฐาน นะครับเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานคือการพึ่งพาพระเจ้านะ ไม่ใช่โดยการใช้อารมณ์นะหรือการใช้ความคิด การทุ่มเถียงคือการใช้ความคิดของเราในการตัดสินสิ่งต่างๆนะครับ ดังนั้นพระเจ้าบอกว่าให้เราอธิษฐาน ซึ่งใน บทที่2นี้นะก็เริ่มต้นนะครับที่อาจารย์เปาโลบอกวิงวอนให้ท่านอธิษฐานทูลขอนะและอยู่อย่างสงบนะและมีสันติสุขนะ กับทุกคนนั่นเองนะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่เรา จะเป็นผู้อธิษฐานนะครับแล้วก็ พึ่งพาพระเจ้านะมากกว่าที่จะใช้อารมณ์และใช้ความคิดของเราในการตัดสินสิ่งต่างๆขอพระเจ้าอวยพรครับ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะเรามีพระเจ้าองค์เดียวทรงมาเกิดเป็นมนุษย์และพระองค์ทรงตายเพื่อไถ่เราและเราทั้งหลายได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าและชีวิตและเราต้องมีชีวิตแห่งการอธิษฐานอยู่ตลอดเวลานะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าช่วงเวลาสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สวัยที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าและอธิษฐานอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะ
ครับผมเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ พระเจ้าบิดาขอบคุณพระองค์ สำหรับเช้าบริสุทธิ์วันนี้ ที่พระองค์ทรงนำเราทั้งหลายมาอยู่เฉพาะพระของพระองค์ และได้ร่วมนมัสการสรรเสริญพระองค์ร่วมกันและขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ที่พระองค์ทรง ตรัสกับเราทั้งหลายในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ภารกิจของพระองค์ในชีวิตของเราทั้งหลายให้เราดำเนินตามผู้รับใช้ของพระองค์ที่เป็นแบบอย่างพระองค์เจ้าข้าเราจะเป็นผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐและทำหน้าที่ ผู้รับใช้พระองค์พระองค์เจ้าข้าเราจะรับใช้พระองค์โดยที่ ด้วยความรักไม่ทุ่มเถียงกันพระองค์เจ้าข้าชูมือขึ้นในที่ที่บริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพระบิดาขอพระองค์ทรงให้ความเชื่อทั้งหลายเหล่านี้ให้ปรากฏเป็นการกระทำในชีวิตของเราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ว่าจะเป็นการรับใช้ ในทุกด้านพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าและวันนี้ขอพระสิริของพระองค์ปกอยู่เหนือเราทั้งหลายทุกคนวันนี้ให้เรารอดพ้นจากบ่วงของศัตรูทั้งสิ้นและให้เรามีชัยชนะเหนือศัตรูร้ายเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้อง
อาเม
ทุกท่านครับ
น พระเจ้า